ใจ Hello, ladies and gentlemen. Today I will introduce myself. My name is ปณิดา มีจันทอง My nickname is Party. I am five year old. I study at อนุบาลเทศบาลตำบลด่านช้างยกสิบนิ้ว ขึ้นวันทา อภิวาท กล่าวประกาศ ขอขมา คงคาสม สิ่งอันใด ลูกก่อไว้ ไม่ชื่นชม ขอให้ความทุกข์ละทม จมหายไป กรรมการกรรมการเจ้าค่ะโปรดเมตตาน้องปาร์ตี้คนสวยหน่อย กรรมการกรรมการเจ้าค่ะโปรดเมตตาน้องปาร์ตี้คนสวยหน่อยน้องปาร์ตี้ตัวน้อยน้อยน้องปาร์ตี้ตัวน้อยน้อยโปรดเมตตาหน่อยนะคะกรรมการ ขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอ
โอ้โห
ท่านสิทธิศักดิ์แย้มพาพิลม
อืม
ท่านนายกปัญญาปัทธิพรศักดิ์คณะชุมชนห้าชุมชน
อืม เยี่ยม
และกรรมการที่มีเกียรติทุกท่านที่ได้จัดงานลอยกระทงครั้งนี้
โอ้โห
และกระทงปีนี้น้องปาร์ตี้ขอเชิญชวนทุกคน ใช้วัสดุธรรมชาติ งดใช้กระทงโฟม คิดก่อนซื้อ คิดก่อนลอย เปลี่ยนมาใช้กระทงที่ประดิษฐ์จากธรรมชาติ และร่วมกันรักษาความสะอาดบริเวณแหล่งน้ำด้วยนะคะ แล้วสุดท้ายนี้น้องปาร์ตี้ขอ
อืม
ขอฝากขอเชิญชวนขอฝากพ่อแม่พี่น้อง ชาวตลาดด่านช้างเป็นแรงเชียร์แรงใจ ให้น้องปาร์ตี้สาวน้อยหน้ามนต์คนสวยด้วยนะคะ ร้านขนมจีนน้องปาร์ตี้กับร้านแกะน้อยผลไม้ส่งเข้าประกวดค่ะ
อ้า
ขอบคุณค่ะ
วโอ้ เอาได้เลยเอาให้เลยเอา